ต่อไปจะมาพิมพ์รายงานใบแจ้งยอดเงินเดือนเข้าบัญชีพนักงาน ใช้ตรวจสอบกับไฟล์เงินเดือนที่นำส่งธนาคาร ซึ่งมีรหัสคือ พี พี อาร์ สอง บี เอ เอ็น เค เราจะใช้รหัสตรงนี้ในการ search เมนูนะคะ เราจะกด Ctrl C เพื่อ Copy ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเข้าที่โปรแกรม smartbiz payroll ตรง Search เมนูให้กด Ctrl V ค่ะ แล้วก็กด Enter นะคะ เราก็จะได้หน้าต่างของใบแจ้งยอดเงินเดือนเข้าบัญชีพนักงาน เราจะมาเปลี่ยนตรงยอดเงินเดือนประจำเดือนทับปีค่ะ ให้เป็นเดือน ศูนย์สองสองห้าห้าแปด นะคะ ค่าธรรมเนียมคือ ห้า บาทค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคนะคะ เราจะทำการพิมพ์ออกทางจอภาพ ให้เรานำเครื่องหมายถูกไปติ๊กหน้าจอภาพค่ะ เสร็จแล้วให้กดปริ้นนะคะ เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ จะมีรายชื่อพนักงานของเราคนแรกคือ นายนางสาวสุขใจเก่งมาก บัญชีเลขที่ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 หนึ่ง ขีดหนึ่ง สาขาธนาคารรามคำแหง จำนวนเงิน สี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ต่อไปคือ นายดีจริงแน่นอน บัญชีเลขที่ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 สอง ขีดสอง สาขาธนาคารคือรามคำแหง จำนวนเงิน สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท คนที่สามคือ นางสาวงามจริงดีพร้อม บัญชีเลขที่ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 สาม ขีดสาม สาขาธนาคารคือรามคำแหง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามบาทจุดสองห้าสตางค์ เงินรวมทั้งสิ้นนะคะคือ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทค่ะ เสร็จแล้วเรากด เอฟ สิบ เพื่อทำการออกจากหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วกด Cancel ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ